ฮะ เออ บอก คนนี้จ้าหลานสาว หลานสาวรับปริญญา คนนี้แม่เขาจ้า คนนี้ก็พี่ชายป้า ป้าป้าจ้า คนเยอะมากเลยจ้าวันนี้ สวัสดีค่ะ น้องสาววันนี้รับปริญญาหลานเขาพามาเลี้ยงร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารปิ่นแก้วค่ะ ที่ถนนบางนาตราดนะ น้องสาวสายเปย์พาญาติญาติๆมาเลี้ยงจ้า น้องสาวเขาจองห้อง VIP ไว้นะคะ โอเคค่ะ
เป็นเพื่อนกันก่อนเนาะ เป็นเพื่อนกัน ไม่ อันนี้เรื่องส่วนตัว กำลังจะพูด โอ้ ตับคลิปแล้ว
ร้องสดหรือว่าเปิดเทปเนี่ย